เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
อีน้อยทำอะไร
หกรอบยี่สิบแปด
เช็ดตัวให้แม่ครับ
กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เหรอ
ห่อนบ่หมองไหนห่อน
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลง
แม่ตัวร้อนเหรอ
ใช่ครับ
นามถวายพระพรชัยมงคล
โอ้แน่นอนเลย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
หน้าห่อนบ่
ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์พระราชวังในพระองค์
เช็ดว่าหมองไหนห่อนนะ
เช็ดตัวยังลูก
ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอช
เช็ดตัวเช็ดตัว
ระหว่างวันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระ
หัวเลยปะ
อีน้อยเช็ดตัวมาม่า
ราช ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญ
เช็ดแล้วก็คัดเจ้าของ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ระหว่างวันที่ยี่สิบกรกฎาคม
ไม่รู้ป่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลาแปดนาฬิกา
บ่ตีนบ่เช็ดเช็ดแต่แขนกับมันหนาเนี่ย
เอาเช็ดไหนตรงไหนเอาเช็ดเช็ด
เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลาแปด
ตรงไหนมันร้อนก็เช็ดตรงนั้นสิ
ตากล้องก็ไม่
นาฬิกา สามารถดาวน์โหลด
ผม
นี่เท่าไหร่
แอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ
ฮะตรงไหนร้อน
รับตาไว้เด้อรับตาไว้
หลับตาไว้หลับตาไว้มามะเสียบตาดิ
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ค่ะดิฉันพู่กมลวันวิสาและคุณเขมวิมล
อันนี้คือมามะเป็นไข้นะครับ โอ้ หัวร้อนไหมลูก
ดิฉันวันชนกสังเวชสวัสดีค่ะ
ร้อนไหม ร้อนไหม
ขอบคุณวันชนก
ทำอะไรเช็ดหลังเช็ดหลัง อ๋อ
โอ้ยหนาว
โอ้ พูดอีหลี
ฮ้อนบักคักเลยบ่
อือ
โอ้ยฮ้อนอีหลีเลยว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ยากเกินล่ะ
อุ้ยเช็ดเช็ดแค่นั้นแหละหนาวเช็ด
<laughs>
เช็ดแค่นั้นแหละเช็ดเข้าไปเลยมันก็ให้
เช็ดหลังให้มาม่าอยู่ครับตอนเนี้ย ไอตัวกระนิดเดียว รู้จักเป็นห่วงเป็นใยเราด้วยนะ <laughs> เย็นหรือยัง เวลาเป็นไข้ต้องเช็ดตัวใช่ไหม
เย็นหรือยังอ่ะ
เสร็จแล้ว
อ่า
เย็นแล้วตรงหน้าเย็นยัง
ว่าเจ็บเหรอ
ร้อนยัง ร้อนแล้วก็เช็ดอีก เป็นไงมาถามมาม่าเลยสบายไหม
ไปแต่ก็ นี่หมองข้างน้ำเนาะมันก็บ่เปียกบ่บ่อนนั่นคือเนาะ
ลูกไส้ผู้ใดว่าได้ย้อนแต่ว่าที่นี่เฮา นะ สี่สี่ขวบกลัวครับพี่น้องสี่ขวบกลัว
เราบ่แม่นบักอ้วนเด้
บ่แม่นบักอ้วนดอกเจ้านั่นเจ้าเป็นบักอาดบักอิด
อ้าวดังอัด
อ่า
ว่า
ผู้แม่เพิ่นก็ภูมิใจภูมิใจดอกว่าลูกเพิ่นใช้ได้ย้อน
พอแล้วครับ พอแล้วครับมาก
จับเบิ่งหน้าผากก็ต้องอิด หน้าผากอะ ฮ้อนบ่ เออบ่ฮ้อนแสดงว่า ไข้ลงแล้ว เบิ่งหน้าผากเจ้าของดูบัดนี้ฮ้อนบ่
บ่ได้ฮ้วนหยังเด้
เออบ่ได้ฮ้อนก็บ่ได้ไข้แล้วเนาะ เอาส่ำนี้เด้อ